ใช้หลอดดีออนนะ หลอดดีออน
เบ่งเร็ว
เอา เปิดไฟเอา ไฟมันจะติดโลกหมู ไฟดีออนสองหลอดนี่แล้วมันจะติดว่าติดว่าใส่ด่วน
มองหน้าทำไม น้าวค่อยมองหน้ากู
เอาเบง เบงเบงนี่ละ เบงออก มันย้อนแล้วเบงออกแล้ว
นี่จะไม่ยำแขนกันเนี่ยเลยเออหัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้ว
เอามาทันออกมึงจะอ้วกแน่ หัวลูกที่ฟัดไหมแม่ เบงออก เบงออกมึงที่ย่างไปไหน อย่าไปน่ะ อย่าปักหันหลานอันใจ ย้อนนี่มัน แต่ไม่เคยใส่มันคือ อย่าใกล้เนี่ยมันหัวพ้นแล้ว มันหันใจได้แล้วเอาเบงลูก
โอ้ยทับคอนลูกจะคอง
เบงเบง
เบ่งเบ่งแกออกแล้ว
เบงเบง
อีก
อึ๊บ
เร็ว
อืด
ขามาสองขางแล้ว
อ
อีกบึดนึงอีกบึดนึง
ืด อืดปึ๊ด
อีกเอ้ยเอาพยายามคอพับคอพับ
เอาปึ๊ดโอ้ย
ลูกคอพับ ออกแล้วออกแล้ว
เอา เออโอ้แง่ละ เออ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  เขาดังที่เลยเนี่ย ฮะ เอาตัวออกแล้วปากอะไร เออ เอ้ย ว้าย มันเข้าปากสิเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ หนี หนีเข้าห้องแล้วเอาห้องอีกแล้ว มันจะกัดมุกมั้ย